สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ จากเดิมนะคะที่ครูสั่งแบบฝึกหัด 1.3 1.2 นะคะ ข้อที่ 1 2 3 4 ใหญ่ในหน้า 37 นะคะ บทที่ 1 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ครูสั่งทำทั้งหน้าเลยเนาะทีนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยในส่วนที่ครูจะเฉลยนะคะ ส่วนที่ครูไม่ได้เฉลย เดี๋ยวให้นักเรียนทำมาใหม่นะคะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าครูสั่งข้อไหนใหม่นะคะทำมาใหม่หมายความว่าบางครั้งบางทีที่นักเรียนส่งมาแล้วนะ มันก็จะไม่ถูกทั้งหมดถูกไหมนะคะ นักเรียนก็ต้องดูคลิปให้เสร็จก่อน แล้วนักเรียนก็ทำมาใหม่นะคะอ่ะตั้งใจดูนะคะนักเรียนเพราะว่าเดี๋ยวครูจะสั่งงานไปพร้อมกับการเฉลยคลิปด้วย ถ้านักเรียนไม่ฟังไม่ตั้งใจดูนะคะ ไม่ดูจนจบจนตลอด นักเรียนก็จะไม่รู้เรื่องและก็จะไม่รู้ว่าครูสั่งงานอะไรนะคะ พยายามนะคะ นักเรียนพยายามที่จะเข้ากลุ่มให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ ครูสั่งงานไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้อาจจะ2ครั้ง แต่ถ้าปกติแล้วครูจะสั่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ จะมาสั่งทีเดียวนะเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่า ถ้าต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมจากความยาวของด้านที่กำหนดให้ ในแต่ละข้อต่อไปนี้ จงหาว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างได้นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เราดูนะคะ ข้อ 1 ครูจะเฉลยที่ข้อ 1 นะคะ การที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นั้น ข้อกำหนดของเรามันมีอยู่ว่าอะไรคะนักเรียน ข้อกำหนดของเรามีอยู่ว่าเดี๋ยวครูจะวาดรูปนะคะ สักครู่นะคะครูวาดรูป มองให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากที่เราเคยเรียนกันแล้ว เราบอกว่าด้านที่เป็นด้านประกอบมุมฉาก ชื่อด้านว่าด้าน A และด้าน B ด้านประกอบมุมฉากนะคะ ส่วนด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เขาเรียกว่าด้าน C ทีนี้อันนี้เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมว่ามันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ส่วนด้านที่เป็นด้าน A กับด้าน B เนี่ยเป็นด้านประกอบมุมฉากจะเป็นด้านที่สั้นที่สุดนะคะ สั้นที่สุด แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าด้านไหนจะเป็นด้าน A ด้านไหนจะเป็นด้าน B นะคะ ก็ดูแล้วแต่นะคะแต่ด้าน C เราดูให้ออกว่ามันจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดมาดูนะคะ ด้าน C ด้านที่ยาวที่สุด เราก็เขียนเลยสมมติข้อแรกนะคะ สมมติข้อแรกครูจะให้ด้าน A ครูจะให้ A เป็นด้าน A เป็นด้านนี้ก็แล้วกันนะคะ 11 หน่วย ต่อไป B 60 หน่วย ต่อไป C C คือด้านที่ยาวที่สุด ด้านไหนคือเป็นด้านที่ยาวที่สุด ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เป็นด้านที่ยาวที่สุด เราได้มาแล้ว ทีนี้เราก็มาสำรวจกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ก็คือ ด้านที่เป็นด้าน ประกอบมุมฉากเนี่ยสองด้านเนี่ย บวกกันยกกำลังสองก่อนเนาะยกกำลังสองยกกำลังสองบวกกัน จะได้เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองถ้าผลลัพธ์ออกมาได้นะคะ เท่ากับด้านที่ยกด้าน c กำลังสองก็แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากข้อสรุปมันก็มีอย่างนี้ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองใช่ไหมคะ ถ้าเกิดบอกเนี้ย ถ้ามันบวกกันแล้วมันได้เท่ากับ c กำลังสองเนี่ย แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก แต่ถ้า a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง เท่าไม่เท่านะคะ ไม่เท่ากับ c กำลังสองก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวกันนะ เขียนผิด ไม่ใช่ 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 สามเหลี่ยม มุมฉากนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูต่อนะคะนักเรียน เราก็จะเห็นว่า อย่างเงี้ยครูเขียนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำเลย กระบวนการของเราก็มีว่า ข้อนี้ A ครูให้ A ในที่นี้เป็น 11 นะคะ ก็เขียนมาเลย 11 แทนค่านะคะนักเรียน ยกกำลังอะไรคะ 2 บวกกับ b b เราคืออะไรนักเรียน 60 นะคะ เอาไปยกกำลัง 2 เท่ากับ c เราต้องเป็นอะไรตอนนี้ก็คือ 61 นะคะ ยกกำลัง 2เราก็จะได้ว่า 11 กำลัง 2 คือ 11 คูณ 11 ได้เท่าไหร่นักเรียน 121 นะคะ ต่อไป บวกกับ 60 กำลัง 2 6 6 36 36 เติม 0 2 ตัว คือ 3,600 นะคะ เท่ากับ 61 กำลัง 2 นักเรียนไปคิด ทดในใจนะคะ ได้ 3721 นะคะ เสร็จปุ๊บ ครูก็เลยบอกว่า ไอ้2ตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้121 กับ 3,600 เนี่ย บวกกันมันได้เท่าไหร่นักเรียน บวกกันมันได้เท่ากับ 3721 ถูกไหม มันก็จะไปเท่ากับอะไรคะนักเรียน มันก็จะไปเท่ากับฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่ะ ฝั่งนี้น่ะนะคะ ที่ครูขีดเส้นใต้ก็คือ 3 7 2 1 เช่นเดียวกัน แสดงว่า2ฝั่งเป็นยังไงกัน เท่ากันแบบนี้ ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันแบบนี้ ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้ เป็นอะไรคะ เป็นสามเหลี่ยมรูปนี้นะ เป็นสามเหลี่ยม มุมฉากนะคะ โอเค จบนะ1ข้อนะคะ อ่ะ ต่อไป ที่ข้อที่2ใช้พื้นที่เยอะมาก ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2บอกว่า D D D เท่ากับ20หน่วย E เท่ากับ10หน่วย F เท่ากับ12หน่วย เรามาวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่า ด้านไหนเป็นด้านที่ยาวที่สุด นี่เลยใช่ไหมด้านที่ยาวที่สุดคือด้าน D ใช่ไหม20หน่วย สังเกตว่าเอ้ยทำไมเป็นอักษรภาษาอังกฤษเป็น A เป็นไม่ใช่เป็น A B C แล้วล่ะ เป็น D E F ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราดูว่าเราวิเคราะห์ว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านที่เป็นด้านอะไรคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ทีนี้ข้อนี้ก็เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวแต่ครูว่าครูจะเฉลยข้อ ที่3ให้นักเรียนดีกว่า หรือข้อที่2ดี ถ้าข้อที่3มันจะเป็นทศนิยม ข้อที่3ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ข้อที่3เป็นทศนิยมเผื่อว่านักเรียนบางคนยังไม่ค่อยคล่องทศนิยม เดี๋ยวครูก็จะทำให้ดูก่อนนะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3 ข้อที่3บอกว่า อะไร P เท่ากับ 0.6 เดี๋ยววงข้อที่ไม่ได้ทำก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ได้ทำคือข้อที่2และข้อที่4นะคะ ต่อไป Q 1.2 R 1.4 เปรียบเทียบทศนิยมแล้วปรากฏว่า R เป็นยังไง มากที่สุด มากที่สุดก็ต้องเป็นด้านที่เป็น C ด้านที่เป็น C ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะคะ ต่อไปตรงนี้ได้เป็น A เป็น B ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ A น้อยสุดก็แล้วกันเนาะ A อันนี้เป็น A นี้เป็น B อันนี้เป็น C นะคะ เราก็จะได้มาว่า 0.6 ทั้งหมดกำลัง 2 ครูแนะนำนะคะ ให้นักเรียนใส่วงเล็บด้วยเนาะ ถ้าเป็นทศนิยมนะคะ บวกกับ A นะ เราก็บวกกับ B B เราก็คือ 1.2 ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 1.4 ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ว่าอะไร 0.6 คูณ 0.6 ความหมายก็คือ 6 6 36 จากเดิม เนี่ยเป็น 6 6 ได้ 36 ใช่ไหมนักเรียนได้ 36 ละ แต่นี้มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง แสดงว่ามันเกิดจากสมมตินะคะครูจะมาเขียนตรงนี้นะ 0.6 คูณ 0.6 ความหมายก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่งคูณกันทดไว้ในใจ ทดในใจว่ามันคือ 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนะคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะทีนี้หลังจากนั้นเราก็บอกว่า 6 6 ได้ 36 แต่ไอ้36เนี่ยต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจุดเราก็ต้องอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นจุด 0.36 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งตัวนี้ได้ 0.36 ต่อไปบวกกับอะไรคะ บวกกับ 1.2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นักเรียนท่องแม่สูตรคูณ 12 12 คูณกันเป็น 144 ใช่ไหมครูใส่ก่อน 144 เดี๋ยวค่อยจุดทศนิยม มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่งก็เหมือนกันกับอันนี้เนาะทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นให้เป็น 2 ตำแหน่งต้องใส่จุดข้างหน้าเลข 4 ตัวที่ 2 นะคะ ต่อไปเท่ากับ 1.4 ทั้งหมดยกกำลัง 2 แปลว่า 1.4 คูณ 1.4 ก็จะได้ จริงๆเราเอา 14 คูณ 14 ท่องแม่สูตรคูณก็ได้นะคะ ได้ 196 เนาะ แล้วเราก็บอกว่ามันเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็ใส่จุดข้างหลังเลข 1 นะคะ ได้ 1.96 ต่อมาเราก็เอา 0.36 0.36 บวก 1.44 เราจะได้อะไรนักเรียน บวกกันตั้งบวกกันปกตินะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันได้ 1.80 อันนี้นักเรียนต้องไปคิดนะว่าเท่าไหร่นะคะ ต่อมา แล้วบอกว่าเท่าไหมเนี่ย เท่ากับ 1.96 ในบรรทัดเนี้ยที่เราดึงลงมาเนี่ย เท่าไม่เท่า ดูด้วยตาเปล่า ไม่เท่า เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าไอ้ตรงเครื่องหมายเนี้ยเราจะใส่เครื่องหมายอะไรนักเรียน เท่ากับได้หรือเปล่า ในเมื่อมันไม่เท่ากันนะผลลัพธ์ของเราออกมา ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับเครื่องหมายใหม่ เครื่องหมายที่เราจะต้องใช้ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ไม่เท่ากับทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบมันว่า ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ โอเคไหมนะคะทีนี้งานของเราในข้อ1ใหญ่1ใหญ่นะคะ ก็คือข้อที่ 2 และข้อที่ 4 ที่นักเรียนต้องแก้มา ทีนี้ไม่ต้องทำมาทุกข้อนะคะ คัดข้อที่ 2 กับข้อที่ 4 มาทำลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งครูนะคะ ให้นักเรียนส่ง ในเฟซ ที่ครูใส่ไปให้ใหม่นะคะที่ชื่อว่าเรียนคณิตกับครูเอม นะคะให้ส่งในเฟซนั้นนะคะต่อไปใครส่งในเฟซเก่า ของครูนะครูไม่ตรวจนะคะมาส่งในเฟซใหม่นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ข้อที่2นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนพักหายใจหายคอสักครู่นะคะ ข้อที่2เราค่อยๆมาดูนะคะ ข้อที่2บอกว่า ข้อที่2บอกว่าอะไรบอกว่าจงแสดงว่าสามเหลี่ยม ABC ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เดี๋ยวครูเฉลยข้อ1นะคะครูเฉลยข้อ1ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะคะเป็นแน่ๆแต่เราจะตอบมันว่าความหมายเขาคืออะไรเนี่ยสามเหลี่ยม A B C เนี่ยสามเหลี่ยมรูปนี้รูปใหญ่รูปนี้เนี่ยนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่านะคะ ทีนี้ โอเคนะคะทีนี้เราบอกว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่ๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย มองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วเนี่ยว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมุม B เนี่ยมันเป็นมุมฉากเนี่ยมันตั้งฉากพอดีเลยเนี่ย ตอบได้เลยได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้ โจทย์ไม่ได้บอกมาโจทย์บอกกับใครมาว่าเป็นมุมฉากที่ครูวงกลมเห็นไหม มุมเนี้ยสัญลักษณ์มุมเขาเป็นฉากแสดงว่ามุมเนี้ยโจทย์ให้มาว่ามุมเนี้ยเป็นมุมฉากมุมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ไอ้มุมที่ครูขีดเมื่อกี้เนี่ยใช่มุมฉากไหมมุม B อ่ะ ยังตอบไม่ได้นักเรียนจะต้องพิสูจน์หรือแสดงให้เห็นก่อนว่ามันเป็นมุมฉากยังไง วิธีการเราก็ต้องรู้ว่า ไอ้ด้านเนี้ยเนี่ยนะไอ้ด้านเนี้ยถ้ามองว่าถ้าเราสมมุติว่าด้าน B เป็นด้านมุมฉากใช่ไหมด้านตรงเนี้ยที่ครูทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยเป็นด้านที่เป็นอะไรคะตรงข้ามมุมฉาก เนาะด้านเป็นด้านที่ตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้น ถ้าด้านประกอบมุมฉาก เอาใหม่เนาะ ถ้าด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นะ กับด้านนี้นะสองด้านสีม่วงเนี่ยนะ บวกกันแล้วเอามาบวกกันแล้วเนี่ย ยกกำลังสองด้วยนะไอ้นี่ก็ยกกำลังสองยกกำลังสองแล้ว ได้เท่ากับผลตัวเนี้ยยกกำลังสองแสดงว่า ด้าน B เป็นด้าน ด้าน B เป็นมุมฉากนะคะ พูดผิดนะคะ ถึงว่านักเรียนตอบไม่ถูกเลยเป็นด้านอะไร โอเค ทีนี้เรารู้ concept ละ เราก็ต้องรู้ว่า อ๋อ เราก็ต้องหาด้านที่อยู่ตรงข้าม B นะ ว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่า ไอ้ด้านที่เนี่ย ที่ตรงนี้ยกกำลังสอง ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง เราจะได้ด้านเท่ากับด้านตรงข้ามไหม ถ้าได้เท่ากันแสดงว่าด้าน B เป็นมุม B เป็นมุมฉากนะคะ ก่อนอื่น เราบอกว่าเราจะหาตรงนี้ เราหาได้ยังไง เราก็ต้องดู ที่ มุมเล็กก่อนนะคะ มุมเล็กหรือรูปเล็กของเรานั่นเอง เนี่ยรูปเล็กของเราวาดไม่ตรงละ รูปเล็กของเรานี่นะครูลบนะคะให้นักเรียนดูแป๊บหนึ่งรูปเล็กของเรา เรารู้ด้านเนี้ย36ด้านนี้60ด้านนี้มองเป็นด้านนะคะตรงข้ามมุมฉากแสดงว่าเราต้องหา ด้านประกอบมุมฉากด้านประกอบมุมฉากของเราตีกรอบไว้ ไม่รู้นะคะ เริ่มนะคะ ข้อ1ด้านตรงข้ามมุมฉากC ครูให้ครูเขียนใหม่ไหมเนี่ยมองให้ออกก็ไหนครูเขียนอะไรเนี่ยมองให้ออกก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม ตรงนี้เป็นมุมฉากตรงนี้เป็น60นี่เป็น36ไอ้นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้นะคะ ทีนี้เราก็บอกว่า60กับ36เป็นด้านประกอบมุมฉากเนาะให้36เป็นด้าน A ก็แล้วกันให้ โอ้พูดผิด36กับด้านที่ไม่รู้นะคะด้านที่ไม่รู้ให้เป็น B นะคะ แล้วก็ด้านที่รู้เนี่ยด้านนี้มันตรงด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นต้องเป็น C นะคะ เราก็จะได้ว่า A 36ยกกำลังสองเท่าบวกกับด้าน B ด้าน B คือไม่รู้ครูบอกให้ตีกรอบไว้ แต่เอา B ไปยกกำลังสองเลยนะจะเท่ากับ ด้าน C C คือ60ยกกำลังสองนะคะ จะได้เท่ากับ ครูบอก36คูณ36ได้ 1,296 นะคะ บวกกับตัวนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่ยกกำลังสองไม่รู้ว่าตัวอะไร60ยกกำลังสองก็ 3,600 นะคะ ต่อไป เราใช้วิธีการ แก้สมการเนี่ยแก้สมการ เหมือนหาตัวแปร x นั่นแหละนะคะที่เราเคยเรียนแล้วนะ โอเค ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวครูอ่ะ จะย้ายข้างนะ จะย้าย ใครดีอ่ะ 1,296 อ่ะ ไปหา 3,600 นะย้ายไปหา 3,600 จากเดิมค่าที่มีอยู่เป็นค่าบวกนะเนี่ยย้ายไปหาค่าฝั่งนู้นก็จะต้องเป็นค่าอะไรคะ ค่าลบนะคะข้างนี้ ก็จะเหลือคนเดียวละสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมยกกำลังสองเนี่ยอะไรเอ่ยยกกำลังสองเท่ากับ 3,600 ย้ายมา 1,296 ย้ายมาลบนะคะ ลบกันได้ 2,304 ข้างนี้ยังเป็นสี่เหลี่ยมยกกำลังสองอยู่ อยากรู้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมยกกำลังสองคือเท่าไหร่ นะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะอะไรที่คูณกัน2ตัวซ้ำๆแล้วได้ 2,304 ปรากฏว่ามันก็คือ สมมตินักเรียนคิดแล้ว คิดไต่ตรองถี่ถ้วนแล้วเจอ มันก็คือ 48 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็คือ 48 แล้วใช่ไหม เราก็ได้มาแล้วว่าไอ้ด้านตรงนี้นะ มันเป็น 48 ยกกำลังสองมันถึงจะได้ 2,304 ด้านไหนเอ่ย ด้านไหนเอ่ย ด้านตรงนี้นะคะ ด้านตรงนี้ที่ครูเขียนไปนะ คือ 48 นะคะ ข้างบนเนี้ยนะ เห็นไหมคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ หาอะไรต่อ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เราได้ตรงนี้ เราต้องหารูปเล็กอีก ถูกไหมนักเรียน รูปเล็ก อ่ะครูปากกาแดงเนาะ รูปเล็ก รูปเล็กคือรูปไหน รูปนี้ ด้านนี้ที่เราต้องการหา มองให้ออก มองเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะ สีส้มนะคะ สามเหลี่ยมรูปสีส้ม มีด้านนี้ 36 ใช้ด้านร่วมกัน แล้วก็มีด้านข้างล่างคือ 45 ด้านที่ต้องการหาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ข้างๆ A มองด้วยตาเปล่า อันนี้มองออก มองได้ มองรู้ แล้วก็ตอบโจทย์นะคะ ด้านเนี้ยที่ครูจะใส่สีม่วงเข้าไป เป็นด้านตรง เป็นมุมฉากใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมตรงนี้มันเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากเหมือนกันนะคะ มุมนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นมุมที่เป็นมุมตรง มุมตรงมีขนาด 180 องศา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งกันคนละ 90 90 นะคะ ลบ 180 ออกก่อน เดี๋ยวนักเรียนงง เอ๊ะ ครูเอามาจากไหนอีก อ่ะ เสร็จปุ๊บ เรารู้ละ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นมุมฉากเนี่ยนะ ตรงกันข้ามกันก็คือ 45 45 ก็ต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดแน่ๆเลย เป็นด้านอะไรคะ ตรงข้ามมุมฉาก อ่ะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยให้ 45 เนี่ยเป็น C แล้วกันเนาะ ในทำนองเดียวกันเป็น C นะคะ แล้วก็ให้ B เป็น 36 แล้วกันนะคะ ต่อไป C C เราก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ C A คือด้านประกอบมุมฉากเนาะ เนี่ยคือ A นะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็จะมาหาเนาะ อ่ะ สี่เหลี่ยมนี้เราไม่รู้ หรือที่ครูใส่ A อ่ะ ก็คือกำลังสอง บวก มันก็จะเป็นเงี้ย a กำลังสอง บวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนะคะ ตัวนี้ b เราคืออะไร36ยกกำลังสอง c เราคืออะไร c เรารู้คือ45ยกกำลังสองนะคะ เสร็จปุ๊บ หาได้ไหมต่อไปเนี้ยหาไม่ได้หาไม่ได้เราก็ใส่ไว้อย่างเดิม36กำลังสองดูที่ข้อแรกเลยได้1296 45กำลังสองไปคิดในเครื่องคิดเลขแอบคิดนะคะอย่าให้ครูเห็นได้2025นะคะต่อมาครูบอกว่าครูต้องการ196เนี่ยย้ายไปหาเขาซะนะคะจะได้เหลือแต่สี่เหลี่ยมแล้วย้ายไป2025อยู่กับที่รอรับ196 19 1296นะคะย้ายจากบวกมาเป็นลบก็เป็น1296นะคะ ลบกันก็ได้เท่ากับ729นะคะได้729นี้ยังเป็นสี่เหลี่ยมที่เรายังไม่รู้อยู่ เราก็มาหาว่าอะไรเอ่ยคูณกัน2ตัวเราได้729ซ้ำๆนะซ้ำๆก็คือตัวเดิมนะคะ อะไรเอ่ย ไม่รู้ คิดไปคิดมาคิดแล้วคิดอีกผลปรากฏว่าได้เท่ากับ อ๋อมันคือ27นะ27คูณ27มันจะได้729เราหาได้แล้ว ว่าไอ้ด้านตรงเนี้ยมองตามมือครูนะคะ ด้านตรงนี้ก็คืออะไรคะ27นะคะ อ้าวเราทีนี้เราก็มาดูรูปใหญ่โอ้โหพื้นที่จะไม่พอเขียนแล้ว เอานะเอา รูปใหญ่ก็เกิดจาก48นะคะบวกกับ27 48บวกกับ27แล้วถึงจะได้ ด้านนี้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 คือ60ด้านนี้คือ45ด้านนี้ก็คือ48บวกกับ27ใช่ไหมด้านคือด้านตรงข้ามมุมฉากแน่ๆที่เราบอกนะคะเพราะฉะนั้นครูจะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมกำลังจะสรุปนะคะ A B C มันจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือ ประกอบมุมฉากคือด้านอะไรคะ ด้านข้างล่างก็45ใช่ไหมกับ60ใช่ไหม ก็ได้เท่ากับ45ยกกำลังสองครูให้45เป็น A นะคะ บวกกับ60กำลังสอง60เป็น B เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากในที่เราคิดและสงสัยว่ามันจะใช่เนี่ย มันบวกกันแล้วได้เท่ากับ78บวกกับ27ได้75นะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครูก็คือเขียนว่า75ยกกำลังสอง ต่อมา เราก็จะได้45กำลังสองก็คือ2025 60กำลังสองก็คือ3600บวกกับ70เท่ากับ75ยกกำลังสองก็คือ 5625 นะคะ เราก็บอกว่า อ้าว เราอยากรู้ละ ทีนี้จะถึงขั้นตอนแล้วว่าไอ้2025 บวกกับ 3600 เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ ถ้ามีค่าเท่ากับ 5625 แสดงว่าเท่ากัน ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยม ABC รูปนี้มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะเอาบวกกันดิ บวกกันมันได้ 5625 เท่ากับฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็ได้ 5625 แสดงว่าถ้าสองฝั่งเท่ากันแล้ว รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเป็น เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม A B C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ จบ อ่ะ ทีนี้ข้อที่เป็นงานของนักเรียน ก็คือข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นักเรียนก็ทำนะคะ ถ้ามันมีหลายขั้นตอน ต้องหารูปเล็กก่อน รูปใหญ่ก่อน นักเรียนก็ค่อยๆทำมานะคะ แล้วค่อยสรุป เวลาทำทำให้เป็นระเบียบนะคะ เครื่องหมายเท่ากับพยายามให้ตรงกันนะ แล้วก็นักเรียนจะใช้จากที่ครูใช้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยว่าอะไรก็ไม่รู้นักเรียนจะให้เป็นตัวแทนตัวก็ได้นะคะ เช่นเป็น A ก็ได้นะคะ เป็น A ก็ได้ เป็น B ก็ได้ เป็น B ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเนาะ แต่นี้ครูทำกรอบไว้ให้นักเรียนเห็นว่าเออเนี่ยมันต้องการหาแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะจบคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะเฉลยข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ นักเรียน เดี๋ยวการบ้าน เราก็จะมาดูอีกทีว่าจะให้นักเรียนทำข้อไหนในข้อ 3 กับข้อ 4 ที่เหลือ ส่วนข้อที่ 1 กับข้อ 2 นักเรียนรู้แล้วว่าครูสั่งข้อไหนนะคะ แล้วนักเรียนทำให้เรียบร้อย เขียนชื่อ นามสกุลชั้น เลขที่มุมบนขวามือ ที่กระดาษใบนั้นนะคะ แล้วถ่ายให้ชัดเจน เขียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วส่งครูอีกรอบนะคะ ตามเฟซใหม่เลยนะคะ เรียนคณิตกับครูเอม โอเค เดี๋ยวต่อชมต่อในคลิปต่อไปนะคะ